ส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นชุดวงจรนะครับ Projectแลกขวดเป็นปากกานะครับผมเป็นแบบเลือกได้สองช่องนะครับ เลือกปากกาได้สองสีนะครับ มีจอแสดงผลนะครับ Project ตัวนี้ก็คือเราจะหยอดขวดนะครับ ผ่านหน้าเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ อาร์ Ultrasonic Sensor นะครับ เวลามี ขวดมาบังเซ็นเซอร์นะครับ เราจะทำทำช่อง หยอดขวดนะครับ หยอดผ่านเซ็นเซอร์นะครับ ครบห้าขวด เมื่อเซ็นเซอร์จับสิ่งของที่ผ่านเซ็นเซอร์ครบห้าชิ้น ไฟที่สวิตช์ก็จะติดนะครับ ก็คือหยอดครบห้าขวด ไฟที่สวิตช์จะติด แล้วก็ กดเลือกปากกานะครับ ว่าจะเอาแท่งไหนนะครับผม หยอดครบห้าขวด จะจ่ายปากกาออกมาหนึ่งแท่งนะครับ เลือกได้ว่าจะเป็นแดงหรือน้ำเงินนะครับผม มีจอแสดงผลนะครับ บอร์ด Arduino นะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์จะมีตัวกลไกจ่ายปากกานะครับ งาน สาม ดี Print นะครับผม สองตัวนะครับ ตัวนี้ไปแกะกระดาษออกจะเป็นอะคริลิกใสนะครับ เห็นปากกาเรียงด้านในนะครับผม สองตัวใช้ servo ในการทำงาน กลไกละหนึ่งตัวนะครับผม สวิตช์กดติดปล่อยดับสีแดงสีน้ำเงินนะครับ เมื่อหยอดครบห้า ห้าขวดจะมีไฟขึ้นที่สวิตช์นะครับ แล้วก็อุลตราโซนิกนะครับหนึ่งตัวเซ็นเซอร์นะครับ หน้าจอ แอล ซี ดี สองบรรทัดหนึ่งตัวนะครับผมไว้แสดงจำนวนขวดแล้วก็ จำนวนอ่านั่นแหละครับจำนวนขวดแล้วก็การทำงานนะครับ บอร์ด Arduino Nano นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดสกรูนะครับไขน็อตนะครับ ตัว buzzer นะครับ ตัวนี้สัญญาณเสียงนะครับผมมีสัญญาณเสียงด้วย step down นะครับ แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น ห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวเป็นตัวรวม power ไว้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็แจ็คเสียบไฟนะครับ ตัวนี้เวลาเสียบไฟใช้งานเสียบที่ตัวนี้นะครับผม อะแดปเตอร์นะครับ อีกด้านหนึ่งผมเสียบปลั๊กไฟไว้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมีไปให้ด้วยนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับผม ก็เสียบตรงแจ็คได้เลยนะครับ ตรง ยู เอส บี ไม่ต้องเสียบนะครับ ไว้เฉพาะเวลาอัปโหลดโค้ดนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองกันนะครับ ก็เช็คสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสียบไฟได้เลยครับ จะมีไฟกระพริบนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็เสียงสัญญาณสามติดนะครับ เครื่องพร้อมทำงานนะครับ ตอนนี้หน้าจอเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดูที่การทำงานก่อน การทำงานก็คือ อ่าเราจะทำเป็นสล็อตนะครับ สล็อตใส่ขวด พอขวดผ่านหน้าเซ็นเซอร์ จะมีเสียงหนึ่งติดนะครับ อ่าหนึ่งติดคือหยอดได้หนึ่งหยอดไปแล้วหนึ่งขวดหน้าจอจะขึ้น อ่าจำนวนขวดที่จะต้องหยอดอีกนะครับ แล้วก็หยอดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบห้าขวด อ่ากำหนดไว้ห้าขวด จะมีเสียงสัญญาณสองติดนะครับ จากนั้นไฟจะขึ้นนะครับ เมื่อเราหยอดครบห้าขวด เราก็เลือก อ่าปากกานะครับ ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ ลองเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับ กดสีน้ำเงิน ไฟน้ำเงินติดนะครับ กลไกจ่ายปากกาออกมาหนึ่งแท่งนะครับผม อันนี้เป็นด้านของสีน้ำเงินนะครับ ลองหยอดใหม่นะครับ อ่าครบห้านะครับ คราวนี้ลองเลือกสีแดงนะครับ อ่าไฟสีแดงจะติดน้ำเงินจะดับไปนะครับ อ่าเดี๋ยวปากกามันติด โอเค เดี๋ยวลองใหม่นะครับ อาจจะมีติดบ้างนิดหน่อยนะครับ บางทีปากกา ปอกหมุนคนละด้านอะไรนะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ อ่าหยอดครบปุ๊บกดสีแดงนะครับ อ่าปากกาตกหนึ่งแท่งนะครับ หลังจากปากกาตกจะมีเสียงสัญญาณสามอ่าสามติดนะครับ แล้วก็ไฟที่สวิตช์จะดับไปนะครับ รอบรรจุขวดใหม่นะครับ แล้วก็มีอีกฟังก์ชันอ่าเดี๋ยวดูดูที่หน้าจอดีกว่า จะได้เห็นภาพ ปั๊บ เดี๋ยวผมซูมหน้าจอให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ อ่าโอเค น่าจะเห็นหน้าจอแล้ว หน้าจอตอนที่ยังไม่ได้หยอดขวดจะขึ้นว่า insert five bottle switch to pen นะครับ ก็คือใส่ห้าขวดแลกเป็นปากกานะครับผม อ่า เวลาเราหยอดขวด พอหยอดขวดจะขึ้นจำนวนขวดที่ที่เหลือนะครับผม เหลือสี่ขวด สามขวด สองขวด หนึ่งขวด ศูนย์ขวด พอศูนย์ขวดจะมีเสียงสัญญาณสองติด ไฟขึ้นหน้าจอจะขึ้นว่า select your pen blue and red นะครับ เราลองเลือกปากกาแดงนะครับ อ่า หน้าจอจะขึ้น select red pen นะครับผม อ่ากลไกจ่ายปากกาหนึ่งแท่ง item delivered นะครับ จ่ายของแล้วขอบคุณนะครับผม แล้วก็จะวนกลับมาขึ้นเป็น insert five bottle เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือส่วนของหน้าจอ คราวนี้ลองดูฟังก์ชันว่าเราอยู่เราถ้าเราหยอดขวดไม่ครบนะครับ อ่า อย่างหยอดไปแค่สองขวดนะครับผม หน้าจอจะขึ้นสองขวด แล้วก็นับไปอีกสิบวินะครับ อ่า หน้าจอจะขึ้น time out นะครับ ก็คือหมดเวลานะครับ ก็รี reset ใหม่แล้วก็ กลับมาเริ่มหยอดขวดใหม่นะครับผม อันนี้ผมโค้ดไว้แค่สิบวินะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขให้อีกทีหนึ่งนะครับ เหลือหนึ่งขวด ต้องหยอดอีกหนึ่งแต่เราไม่หยอดนะครับ เครื่องก็จะนับไปสิบวิ แล้วจะขึ้น time out มีเสียงสัญญาณสองติดนะครับ กลับมาเริ่มใหม่นะครับผม โอเค อันนี้คืออการจับเวลานะครับ ก็คือถ้าหยอดไม่ครบตามจำนวนที่กำหนดก็จะรีใหม่นะครับผม การทำงานประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ อ่าสีน้ำเงินนะครับ อ่าปากกาจ่ายหนึ่งแท่งนะครับ หยอดครบห้า อ่าห้า ปึ๊บคราวนี้เลือกสีแดงนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับผมการทำงานปกติดีตามนี้นะครับผม ชุดอ่าชุดวงจรแลกขวดเป็นปากกานะครับ เป็นโปรเจกต์นะครับตัวนี้ขอบคุณครับ